ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมจะพาเพื่อนๆมาดู มาดู ตลาดนะฮะ ตลาดอินโดจีน ทีนี้ตอนนี้เขาก็เริ่มกำลังเริ่มทำใหม่นะเนี่ย เรามาสังเกตดีเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูฝั่งนี้ ที่เป็นฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งสปปลาวนะฮะ ที่อยู่ฝั่งนู้น นี่นะฮะที่เรามองเห็นไกลๆนั่นนะ ตรงนี้แม่น้ำตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำโขง นู้นอยู่ไกลๆนะจะเห็นสะพานนี่เป็นสะพาน มิตรภาพไทยลาว มิตรภาพไทยลาวสองนะนู้นไกลๆนั่นนะ เห็นไหมฮะ เนี่ยอันนี้เรือ เรือโดยสารข้ามฟากไปฝั่งโน้น นี่นะ นี่เรามาดูตรงนี้เขาก็ทำใหม่นะกำลังทำใหม่โอ้นี่ทำนานแล้วนะยังไม่เสร็จยังไม่ไปไม่มาเลย เพราะว่าระยะทางมันมันมันยาวนะระยะทางมันไกลยาว ด้านหลังเนี่ยเนี่ย ตรงนี้ไม่รู้ว่าจะขยายออกไปทำอะไรนะแต่รู้สึกว่าใหญ่นะ เนี่ย ครับให้พวกเราได้ดูกันนะเนี่ยตรงนี้นะ เนี่ยชาวประมงอ่าชาวประมง เขากำลังทำที่ดักปลาอยู่นะปลามันจะเป็นปลาตัวใหญ่นะ ปลามันจะเป็นปลา ปลาบึกคล้ายๆเงี้ย ปลานึกเนี่ยเขาเรียกอะไรนะปลากดคังอะไรประมาณเนี้ยนะ เนี่ยมาถ่ายทำให้พวกเราได้ดูกันนะฝั่งโน้นก็จะเป็นสปปลาว เป็นตัวเมืองสะหวันนะเขตนะนั่นนั่นไกลๆครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ